วิธีเช็คข้อมูลบัญชีธนาคารของคุณถูกนำส่งกรมสรรพากรไปแล้วยังต้องฟังคลิปนี้ และถ้าวันนี้อะค่ะ คุณมีเงินอยู่ในบัญชีธนาคาร แล้วปรากฏว่าข้อมูลบัญชีธนาคารของคุณได้ถูกนำส่งกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้ว อาจจะย้อนกลับมาสร้างปัญหาให้คุณได้ เพราะข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นจะเก็บไว้ใช้ในระบบของทางกรมสรรพากร สิบ ปี สมมุติวันนี้ค่ะ น้องฟ้าใสมีเงินเข้าบัญชีธนาคารเงินฝากในปี หกสาม ของธนาคารสีม่วง มากถึง สี่ร้อยห้าสิบ ครั้ง และเป็นเงินถึง สิบห้า ล้านบาท ข้อมูลจำนวนดังกล่าวจะถูกนำส่งให้กับทางกรมสรรพากรภายในมีนาของปี หกสี่ และข้อมูลดังกล่าวนี้จะถูกเก็บเอาไว้ถึงปี สองห้าเจ็ดสาม วิธีเช็คนะคะ ข้อหนึ่ง ถ้ามีเงินเข้าในบัญชีธนาคารเดียวกันถึง สามพัน ครั้งขึ้นไป ไม่ได้ดูจำนวนเงิน ก็จะถูกนำส่งให้กับทางกรมสรรพากร สมมุติมีเข้าธนาคารสีม่วงถึง สามพันห้าสิบ ครั้ง แต่ยอดเงินเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสน บาท ก็จะถูกนำส่งไปเช่นกัน ข้อสอง ถ้าไม่ถึง สามพัน ครั้งก็มาดูว่าถึง สี่ร้อย ครั้งและเกิน สอง ล้านบาทขึ้นไปหรือเปล่า ถ้าครบทั้งสององค์ประกอบก็จะถูกนำส่ง สมมุติว่ามีเงินเข้าบัญชีธนาคารสีม่วงจำนวน สามร้อยห้าสิบ ครั้ง แต่ยอดเงินอาจจะเป็นยอดเงิน สิบ ล้าน อย่างนี้ไม่ถูกนำส่ง และถ้าสมมติว่ามีเงินเข้าบัญชีธนาคารสีชมพูถึง ห้าร้อยห้าสิบ ครั้ง ยอดเงิน สิบห้า ล้าน ครบทั้งสององค์ประกอบก็จะถูกนำส่งให้กับทางกรมสรรพากร ข้อสาม ห้า อย่างที่จะถูกนำส่ง หนึ่ง ก็คือเรื่องของเลข สิบสาม หลัก สอง จะเป็นชื่อสกุลหรือชื่อของนิติบุคคล สาม จำนวนครั้งที่รับเข้า สี่ ยอดเงินที่รับมาทั้งหมดทั้งปี ห้า จะเป็นเรื่องของเลขบัญชีธนาคารที่รับเข้ามา เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณฟังคลิปนี้ให้คุณกลับไปเช็คดูว่าวันนี้ข้อมูลเงินในบัญชีธนาคารของคุณได้ถูกนำส่งไปเก็บในระบบของทางกรมสรรพากรแล้วยัง เพราะมันอาจจะกลับมาสร้างปัญหาให้กับนักธุรกิจไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลก็ตาม เพราะบางครั้งคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในระบบภาษี แต่เมื่อฐานข้อมูลเข้าไปเก็บปุ๊บ เขาสามารถเอากลับมาใช้ตรวจสอบภาษีย้อนหลังกับนักธุรกิจทุกคนได้ และที่สำคัญนะคะ เวลาที่สรรพากรมาประเมินภาษีย้อนหลัง มันจะไม่มีแค่คำว่าภาษี เพราะจะมีเรื่องของภาษีเบี้ยปรับ หนึ่งถึงสอง เท่า และเงินเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังค่ะ และวันนี้อาจารย์นวลอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่า สิบเจ็ด ปี ก็นำสาระความรู้ดีๆอะค่ะ มาให้กับคุณ คุณสามารถกลับไปติดตามได้ที่เพจ ประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษี ถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะอาจจะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระความรู้ดีๆ ก็สามารถติดตามได้ที่ เอส ไอ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปความรู้ใหม่ๆ จะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ